ออกอยู่ป่าประกันเครื่องใหม่ละเนระนาดเลยบอบแม่นบ่เฮอ<ะ>ยังไงคือคืนมาได้ เจ้าของคิดน่ารักนะสวยด้วยว่ะ <c oughs> หมดสวยนี่แหละถึงโอ,อยากออก <c oughs> <c oughs> สบายดีแซบบนอ่อแซบบนอ่อแซบบนอ่ออนดูหาตเด้อแซบบนออดแซบบนอ่อดมาแล้วมึกล้มาแล้วมมาได้จังได้บึงไปหอดหอเฮือนผมมาบอได้แซบบนอ่ออันนี้กะให้น้องเฮา กำลังรับประทานอาหารทางคุณกะเตรียมแห่เคยพี่น้องเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิงเ่งแถวเตรียมแห่เคย